ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมก็อยู่ที่ชมทัศน์นะครับ เขาค้อนะครับ ของเพชรบูรณ์นะครับ เมื่อคืนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ อันนี้ก็บริเวณโดยรอบของที่พักนะครับ ก็สวยงามครับ พักอากาศดีครับ นี่ผมให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ ของที่พักนะครับ ผมพักบ้านนู่นครับ หลังสีฟ้านั่นนะครับ ด้านหน้านู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหมอกนะครับ เมื่อเช้าก็มีทะเลหมอกมานะครับ นี้หมอกยังยังมีอยู่นะครับอันนี้เป็นออฟฟิศก็อยู่ด้านหน้านี้ครับนะครับ แล้วก็เราก็จอดรถด้านนี้นะครับโน่นนะครับ เสียไฟนะครับ ภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับนะก็มีน้องอินเดียแดงนะครับ ชมทัศน์นะครับ มายืนรับอยู่นะครับ แล้วก็มีวิวไว้ให้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ วิวก็จะสวยงามนะครับ อ่า นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วครับ มีมือของเรามารับพระอาทิตย์พอดีเลยนะครับ สวยงาม หมอกก็ยังมีให้อยู่นะครับ อ่า หนาวใช้ได้เลยละครับ เมื่อคืน สิบเจ็ด องศาแต่ผมว่ามันดูรู้สึกมันจะหนาวหนาวนะครับ อันนี้หมอกก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนครับ มีมุมให้ถ่ายรูปนะครับนี่นะครับ เมื่อคืนพักกันบ้านหนึ่งหลังครับ สามห้องนอนครับ นอนได้ประมาณ แปด คนถึง สิบ คนได้นะครับ แต่เมื่อคืนนี้เรามากัน สี่ ท่านด้วยกันครับ แยกกันนอนคนละห้องไปเลยนะครับ สบายอุราครับ ทีวีมีทุกห้องนะครับเมื่อครับ เมื่อคืนก็ปิ้งย่างกันตรงนี้นะครับ หมูกระทะมาครับ แต่ไม่ได้จัดการนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ครับครับ สวยงามครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะครับ อันนี้บริเวณรีสอร์ทใกล้เคียงกัน นะครับ ตรงนี้ ชมทัศน์รีสอร์ทนะครับที่เรามาพักกันนะครับ มาสะดวกครับไม่ยุ่งยากนะครับ เดินทางสบายนะครับ เดี๋ยวเราแพนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเลยนะครับ อ่าโผล่ขึ้นมาแล้ว หมอกก็ยังมีอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราลากันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ